สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกับ Laoshi อะไรเอ่ย Laoshi Penguin ใช่ไหมคะ เจอกันต้องพูดทักทายกันว่ายังไงเด็กๆยังจำได้ไหมคะหนีอะไรคะ你好你好แปลว่าสวัสดี อย่าลืมกันนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราซื้อจะมาสอนคำศัพท์ใหม่ให้เด็กๆทั้งหมด 3 คำด้วยกันค่ะ เป็นคำใช้เรียกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ คำแรกคือคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่า 我我พูดตามเราซื้อก่อนนะคะ 我我我ตัวนี้แปลว่าฉัน ฉัน เราซื้อจะมีท่าทางให้เด็กๆทำด้วยนะคะ วันนี้ยกนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วชี้เข้ามาหาตัวเอง พูดคำว่า 我我我แปลว่าฉันนะคะ เด็กๆ อีกหนึ่งรอบนะคะ ชูนิ้วโป้งขึ้นมา2นิ้วแบบนี้ ชี้เข้าหาตัวเองแล้วพูดคำว่า 我我我แปลว่าฉันนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ 我我我เก่งมากเลยค่ะ คำแรกนะคะ 我ใช้แทนเวลาเราคุยกับใครจะเรียกตัวเองเราจะเรียกว่าฉันหรือว่าภาษาจีนใช้คำว่า 我我หรือจะแปลว่าหนูก็ได้นะคะ 我我เก่งมากค่ะ ต่อไปคำนี้เลยค่ะ คำนี้คือคำว่าหนีนะคะ พูดตามเราซื้อนะคะหนีเด็กๆคุ้นๆไหมคะ คำนี้เขียนเหมือนคำไหนเอ่ย เขียนเหมือนคำว่าหนีห่าวเลยใช่ไหมคะ แต่จะมีแค่คำเดียวคือคำว่าหนีคำว่าหนีจะแปลว่าคุณนะคะหนีแปลว่าคุณ หรือแปลว่าเธอ เรียกคนที่เรากำลังคุยด้วยอยู่นั่นเองนะคะ เด็กๆ หนีนะคะ พูดตามเราซื้อนะคะ หนีหนีหนีเราซื้อจะมีท่าให้เด็กๆทำด้วยนะคะ ต่อไปให้ชูนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วชี้ตรงไปข้างหน้านะคะ หันไปหาคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ หรือจะหันมาหาเราซื้อก็ได้ แล้วพูดว่าหนีหนีหนีแปลว่าเธอหนีแปลว่าเธอ เอาใหม่นะคะ ชูขึ้นมา นิ้วชี้2นิ้วแบบนี้แล้วชี้ไปด้านหน้าบอกว่าหนี 你你แปลว่าเธอนั่นเองนะคะ我แปลว่าฉัน你แปลว่าเธอ เก่งมากค่ะ我你我你ฉัน เธอ ฉัน เธอ เก่งมากเลยค่ะ ทีนี้เราจะมีอีกหนึ่งคำมาให้เด็กๆนะคะ คือคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่า ทา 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 ทาแปลว่า เขานะคะ เขา ใช้เรียกคนที่สามนะคะ ไม่ได้ใช้เรียกภูเขา คนละอย่างกันนะคะ เด็กๆ ไม่ใช่ภูเขานะ เขา เขา ใช้เรียกคนที่อยู่ไกลๆ หรือเป็นคนที่สามที่เรายังไม่ได้คุยด้วย แต่เรากำลังจะคุยกับเขานั่นเองนะคะ เด็กๆ ชูนิ้วขึ้นมา 1 นิ้วค่ะ ข้างไหนก็ได้นะคะ เด็กๆเลือกเลย เด็กๆชี้ไปไกลๆ นู่น นู่น เรียกว่า ทา ทา คนทางนู้นน่ะ ทา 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 หรือจะชี้2นิ้วไปก็ได้นะคะ ไปไกลๆเลยค่ะ อย่างนี้ ทา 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 แปลว่าเขานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทบทวนกันใหม่นะคะ คำแรกชูนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ ชี้เข้าหาตัวเอง ใครคะคนนี้ วอ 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 แปลว่าอะไรคะ วอ แปลว่าฉัน ต่อไปชี้นิ้วชี้แบบนี้ไปด้านหน้านะคะ ใกล้ๆแบบนี้นะ เรียกว่า หนี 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 แปลว่าเธอ อย่างนี้นะคะ หนี เธอ เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้นิ้วนี้เหมือนเดิมนะคะ คำที่3 ชี้ไปไกลๆเลย นู่น อยู่ทางนู่น อยู่ทางนู่น เรียกว่าใครคะ ทา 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 อีกหนึ่งรอบนะคะ วอ หนี ทา วอ หนี ทา ฉัน เธอ เขา ฉัน เธอ เขา อีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ วอ หนี ทา วอ หนี ทา ฉัน เธอ แล้วก็เขานั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ไปทั้งหมด 3 คำนะคะ อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ เด็กๆระดับชั้นอนุบาล 2 ของ Laoshi Penguin แล้ววันนี้ต้องจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย 再见。